สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO STUDIO วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องปมรักแรงแค้นในตอนที่ สิบสามถึงสิบแปด ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามารับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะนางเอกเข้ามาทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินให้บริษัทแห่งหนึ่งแล้วการแก้แค้นของนางเอกก็เริ่มต้นขึ้นนางเอกเอาข้อมูลบริษัทการจัดการกองทุนจื้อหยวนหรือของสามีมาให้ประธานดูพร้อมกับบอกว่าข้อมูลที่ทางนั้นส่งมามีปัญหาเล็กน้อยอยู่จำนวนหนึ่งหลังรายงานประธานเสร็จนางเอกก็ขอตัวออกไปเฟยเอ๋อเห็นสามีนางเอกนอนอยู่ที่บริษัทเลยเข้ามาปลุกสามีนางเอกบอกเฟยเอ๋อว่าเราสองคนรักษาระยะห่างไว้หน่อยจะดีกว่าทำให้สามีสงสัยว่านางเอกควรจะพูดอะไรงั้นหรอเฟยเอ๋ออึกอักบอกไม่มีอะไรแล้วขอตัวออกไปทำงานขณะที่นางเอกนั่งดูข้อมูลของพนักงานแม่สามีก็เข้ามาบ่นที่นางเอกไม่สนใจเรื่องที่สามีไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้วแถมยังออกไปค้างข้างนอกทุกวันอีกนางเอกบอกแม่สามีว่าเธอมีงานต้องทำแม่สามีเลยตอบว่าที่นางเอกและครอบครัวมีกินมีใช้ก็เพราะลูกชายของเธอทำให้นางเอกไม่พอใจลุกขึ้นตอบโต้ไม่ใช่เขาคนเดียวที่คอยประคองบ้านหลังนี้ไว้หวังว่าแม่คงจะเข้าใจแล้วเขาเองก็ไม่ใช่เด็กแล้วถ้าแม่อยากปกป้องเขาก็ควรมีขอบเขตบ้างทำให้แม่สามีไม่พอใจที่นางเอกต่อปากต่อคำด้วยจึงประชดด้วยการออกจากบ้านทำให้สามีนางเอกร้อนใจบอกให้เฟยเอ๋อเลิกนัดเขาเขาต้องไปตามหาแม่สามีกลับมาที่บ้านและตำหนิที่นางเอกทะเลาะกับแม่ของเขานางเอกจึงเล่าเรื่องที่แม่ของเขาใช้ให้เธอไปตามเขาแต่ตอนนั้นเธองานยุ่งอยู่นางเอกรู้สึกผิดจึงชวนสามีออกไปตามหาเฟยเอ๋อเห็นแม่สามีนางเอกกำลังทะเลาะกับพนักงานเรื่องที่เธอไม่มีเงินจ่ายจึงเข้ามาจ่ายให้แม่สามีเอาโทรศัพท์เฟยเอ๋อโทรหาลูกชายบอกว่าตอนนี้เธออยู่กับเฟยเอ๋อนางเอกถามสามีว่าแม่อยู่ไหนสามีจึงถามทำไมถึงทำแบบนี้กับแม่ถ้าไม่ใช่เพราะเฟยเอ๋อแม่คงเกิดอันตรายไปแล้วทำให้นางเอกไม่พอใจพูดกับสามีตรงๆว่าเธอไม่อยากติดค้างอะไรกับคุณอีกในเมื่อแม่คิดว่าเฟยเอ๋อดีงั้นคุณก็เข้าไปคุยกับแม่ให้ชัดเจนเราหย่ากันเถอะพูดจบก็ลงจากรถไปแม่สามีก็ขอบใจเฟยเอ๋อที่วันนี้ช่วยเธอไว้แม่สามีชื่นชมเห็นบ้านก็ชื่นชมเฟยเอ๋อเธอซื้อบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองหรอเฟยเอ๋อเลยบอกเธอกับแฟนซื้อด้วยกันทำให้แม่สามีดูปลื้มมากชมว่าใครได้แต่งกับเธอแสดงว่าชาติก่อนทำบุญมาเยอะเฟยเอ๋อเลยออกปากชมว่าสามีนางเอกก็ดีนะแม่สามีบอกลูกชายเธอดีอยู่แล้วแต่เสียดายเขามีเมียไปแล้วจากนั้นก็ขอตัวไปสำรวจครัวเฟยเอ๋อเห็นสามีนางเอกส่งรูปกระเป๋ามาให้ดูก็ดีใจนางเอกนั่งดูแชทของเฟยเอ๋อก็เห็นภาพกระเป๋าเหมือนกับกระเป๋าของเธอและข้อความที่เฟยเอ๋ออยากไปฉลองครบรอบหกปีนางเอกเลยโทรหาเจียงชวนให้เข้ามาทานอาหารร้านเดียวกับที่สามีเฟยเอ๋อมานางเอกเห็นเฟยเอ๋อมาเข้าห้องน้ำจึงตามมานางเอกทักทายไม่เจอกันนานเลยนะทำให้เฟยเอ๋อตกใจ นางเอกถามกลัวขนาดนั้นเลยหรอเฟยเอ๋อบอกทำไมฉันต้องกลัวเธอด้วยเธอไม่มีหลักฐานสักหน่อยแต่เมื่อเห็นนางเอกดูไม่แปลกใจเลยถามว่าคิดจะทำอะไรนางเอกตอบฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรนี่แต่พอเห็นเธอแกล้งทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยรู้สึกว่าเธอร้ายน่าดูฉันอยากดูซะจริงว่าเธอมีแผนอะไรอีกสามีเห็นหมอนั่งอยู่จึงเดินมาหาถามว่าเขามากับใครหมอเจียงเชียนตอบผมมากับใครไม่จำเป็นต้องบอกคุณนางเอกเห็นเฟยเอ๋อกลัวก็ออกตัวแต่ก่อนออกไปเธอหันกลับไปบอกเฟยเอ๋อแต่งหน้าหนักแบบนี้เหมาะกับเธอดีนะทำให้เฟยเอ๋อไม่พอใจด้านสามีก็เตือนหมอเจียงให้อยู่ห่างจากภรรยาของเขานางเอกก็เข้ามาพอดีสามีแปลกใจรีบถามทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่ได้นางเอกบอกฉันมากินข้าวแล้วคุณล่ะสามีก็อึกอักผมก็มากินข้าวเหมือนกันเห็นหมอเจียงนั่งอยู่เลยมาทักทายจากนั้นก็ขอตัวออกไปเฟยเอ๋อออกมาเห็นหมอเจียงอยู่กับนางเอกเลยพูดกระทบว่าสามีนางเอกก็มองคนผิดกับเขาเหมือนกัน นางเอกเลยสวนกลับเธอเคยตามไม่ถึงเหมือนกันไม่ใช่หรอเฟยเอ๋อถามหมายความว่ายังไงนางเอกยกกระเป๋าขึ้นมาพร้อมก็บอกว่าสามีฉันเคยซื้อให้เมื่อหลายปีก่อนดูท่าตอนนี้คงขายกันถูกแล้วทำให้เฟยเอ๋อโกรธเอื้อมมือจะตบนางเอกแต่โดนนางเอกจับไว้ขณะที่ทั้งสองมองหน้ากันอย่างไม่มีใครละสายตาพนักงานก็เข้ามาห้ามให้ทั้งสองไปคุยกันด้านนอกนางเอกสะบัดมือเฟยเอ๋อออกเมื่อออกจากร้านอาหารนางเอกก็เอากระเป๋าโยนใส่ถังขยะแบบไม่สนใจเฟยเอ๋อกลับมาบ้านก็ได้ยินเสียงแม่สามีนางเอกกำลังตำหนิลูกชายเพราะรู้เรื่องของเขาที่แอบมีอะไรกับเฟยเอ๋อเฟยเอ๋อเข้ามาถามจึงโดนแม่สามีต่อว่าเธอนี่มันนางแพทย์สยาเฟยเอ๋อบอกว่าเธอกับพี่จู้หยวนจริงใจต่อกันถ้าไม่ใช่เพราะนางเอกพวกเราอยู่ด้วยกันไปนานแล้วแม่สามีทนฟังไม่ไหวจะเข้าไปตบเฟยเอ๋อเลยท้าให้ตบแต่อย่าลืมว่าใครที่ไล่น้าออกมาแล้วใครที่รับน้าไว้ทำให้แม่สามีโกรธออกจากบ้านไป สามีรีบตามแม่ไปนางเอกขอโทษหมอเจียงแต่วันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะรบกวนหมอเจียงบอกไม่เป็นไรถ้าเธอมีเรื่องอะไรก็บอกเขาได้นางเอกขอบคุณหมอเจียงแม้นางเอกจะรู้ว่าหมอเจียงหวังดีกับเธอมาตลอดแต่เธอก็ต้องปฏิเสธวันหลังไม่ต้องแล้วนะหลังจากนางเอกขอตัวกลับหมอเจียงก็มองตามเธอด้วยความเป็นห่วงแล้วก็หันหลังเดินกลับไป นางเอกรู้ว่าหมอเจียงเป็นห่วงเธอมากจึงหันมาคิดและเรียกเขาไว้แต่เธอก็ต้องหยุดปล่อยให้เขาเดินจากไปส่วนเธอก็เดินไปตามทางของเธอขณะที่นางเอกเดินออกมาสามีก็มาเรียกเธอไว้บอกว่าคนที่ผมแคร์ก็คือคุณวันนั้นผมเห็นหมอเจียงกินข้าวกับคุณผมถึงได้หึงนางเอกยืนยันเธอกับหมอเจียงเป็นแค่เพื่อนกันสามีอ้างว่าผมรู้แต่ไม่อยากให้ผู้หญิงของผมสนิทกับผู้ชายคนอื่นเกินไปนางเอกถามรวมถึงเฟยเอ๋อด้วยใช่ไหมสามีตอบไม่รวมสินางเอกแกล้งส่งรูปสามีกับเธอนั่งรถไปด้วยกันให้เฟยเอ๋อเห็นเธอเห็นก็ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่รีบโทรหาสามีทันทีสามีนางเอกไม่ยอมรับสายทำให้เฟยเอ๋อยิ่งไม่พอใจหนักนางเอกแกล้งถามสามีใครหรอสามีโกหกว่าเป็นพวกสายรบกวนจากนั้นก็บอกนางเอกเดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์งานที่บริษัทนางเอกรู้ว่าสามีหาข้ออ้างจึงบอกให้หยุดรถบอกว่าเธอนัดเพื่อนไว้สามีบอกเดี๋ยวเขาจะมารับแต่นางเอกบอกไม่ต้องแล้วลงจากรถไป ขณะที่เฟยเอ๋อนั่งดื่มอยู่มาเห็นสามีนางเอกเข้ามาก็แกล้งล้มจนเขาต้องประคองไว้จากนั้นก็ออดอ้อนขอโทษที่เธอไม่ควรบอกแม่ของเขาถึงความสัมพันธ์ของเราสามีบอกเฟยเอ๋อเราไม่ควรอยู่ด้วยกันเฟยเอ๋อเลยบอกเธออยากไปแล้วอยากหาคนแต่งงานด้วยแล้วก็มีลูกมีชีวิตที่มั่นคงเมื่อโดนไม้นี้เข้าไปสามีนางเอกก็ไม่อยากเสียเธอไปรีบเข้าไปง้อเฟยเอ๋อถามเมื่อก่อนพี่เคยบอกว่าจะแต่งงานกับฉันพูดจริงหรือเปล่าสามีนางเอกก็ตอบจริงสิทำให้เฟยเอ๋อดีใจรีบโผล่เข้ากอดแต่ลับหลังต่างคนต่างก็รู้ว่านั่นคือการหลอกลวงเพื่อให้อีกฝ่ายตายใจ นางเอกเข้ามาหาน้องสามีและเล่าเรื่องสามีกับเฟยเอ๋อให้ฟังก็ถึงกับของขึ้นจะไปอัดพี่ชายแต่เขาก็สู้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นว่ามาได้เลยนางเอกจึงกระซิบบอกแผนการที่คิดไว้และแผนการแก้แค้นของนางเอกก็เริ่มขึ้นโดยใช้น้องชายสามีแกล้งทำทีเป็นบังเอิญเจอเฟยเอ๋อที่ฟิตเนสเขามาในมาดนักธุรกิจหนุ่มหล่อแม้เฟยเอ๋อจะมีความสัมพันธ์กับสามีนางเอกมานานแต่ก็ไม่เคยเจอน้องชายของเขาแบบจริงจังทำให้เธอจำเขาไม่ได้นางเอกบอกกับน้องชายว่าเฟยเอ๋อเป็นคนที่ชอบคิดถึงผลได้ผลเสียขอแค่มีผลประโยชน์กับเธอเธอจะไม่มีทางพลาดเฟยเอ๋อชอบคนที่มีเงินเพราะฉะนั้นเธอต้องติดกับแน่แต่อย่าทำให้เธอรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปแบบนี้ถึงจะกระตุ้นความอยากเอาชนะของเธอได้น้องชายส่งข้อความบอกนางเอกกำลังทำตามแผนวางใจได้และก็เป็นไปตามที่นางเอกคาดการไว้เฟยเอ๋อเห็นน้องชายกำลังสอนท่าออกกำลังกายให้ลูกค้าเธอก็เข้าไปตีสนิทบอกว่าเธอเองก็มีบางท่าที่ทำไม่เป็นช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะเมื่อน้องชายรู้ว่าเหยื่อติดเบ็ดก็รีบตอบตกลงทันทีจากนั้นทั้งสองก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นจนมาเล่นสนุกเกอร์ด้วยกันน้องชายเริ่มเข้าไปใกล้ชิดจนทั้งคู่ถ่ายรูปด้วยกันเฟยเอ๋ออยากรู้จักเขาให้มากขึ้นน้องชายจึงแนะนำตัวเองเขาชื่อติ่งเจียนเฟยเอ๋อได้ยินชื่อก็หัวเราะบอกว่าชื่อของเขาตลกและบอกว่าผู้จัดการของบริษัทเธอก็ชื่อติงเหมือนกันยังไงวันหลังก็เชิญไปดื่มชาที่บริษัทดีไหมน้องชายก็ตอบตกลงไปนางเอกเอารูปเฟยเอ๋อให้สามีดูสามีเห็นก็ถึงกับอึ้งแม้แต่น้องชายเขาก็จำไม่ได้เจ้านายเอกถามเป็นอะไรไปเพราะไม่ชอบให้ผู้หญิงที่ตัวเองชอบอยู่กับผู้ชายคนอื่นหรือเปล่าสามีแก้ตัวเขาเคยบอกแล้วเฟยเอ๋อเป็นพวกผู้หญิงราคาถูกแล้วเฟยเอ๋อก็โทรมานางเอกจึงให้สามีรับและเปิดลำโพงด้วยเฟยเอ๋อโทรมาบอกว่าเธอเพิ่งได้รู้จักกับลูกค้ารายใหญ่พี่จะให้รางวัลอะไรเธอสามีเลยดุเขาเคยบอกไปแล้วถ้าไม่ใช่เวลางานอย่าโทรมาหาจากนั้นก็ตอบว่าเฟยเอ๋อว่าเธอไร้ยางอายแพทย์สยาสามีบอกนางเอกพรุ่งนี้เขาจะไล่เฟยเอ๋อออกจากบริษัทเฟยเอ๋อรู้สึกหงุดหงิดจึงส่งข้อความหาน้องชายแต่ข้อความก็โดนบล็อกเธอจึงรู้ว่านี่คงเป็นแผนของนางเอกต่อไปงั้นเราอย่าได้อยู่อย่างสงบสุขกันเลยเธอจึงโทรหาให้ลูกน้องเอารูปบางอย่างมาติดที่บริษัทวันต่อมาประธานตรงเรียกนางเอกมาพบพร้อมกับยื่นสัญญาให้นางเอกทำงานกับเธอห้าปีนางเอกตอบเธอรับไม่ได้เมื่อนางเอกปฏิเสธประธานจึงถามตรงๆที่นางเอกมาทำงานที่บริษัทของเธอเพื่อจะหลอกให้เธอทำงานให้บริษัทกองทุนสามีใช่ไหม นางเอกตอบไม่ใช่ประธานเข้าใจผิดแล้วลูกน้องประสานต่อเอาข้อมูลบางอย่างมาให้ประธานเธอจึงเอามาให้นางเอกดูที่บริษัทสามีนางเอกพนักงานหลายคนมาเห็นโปสเตอร์ที่เขียนว่าผู้ชายที่มีภรรยาแล้วล่อลวงลูกน้องบริษัทการจัดการกองทุนคิดไม่ซื่อเฟยเอ๋อมาเห็นก็สะใจสามีนางเอกกำลังหงุดหงิดที่รูปของเขากับเฟยเอ๋อติดอยู่ที่บริษัทเฟยเอ๋อบอกเขาไม่ต้องใจร้อนสามีนางเอกเลยบอกเธอไม่อายแต่เขาอายเฟยเอ๋อเลยถามเมื่อวานที่เขาโกรธเธอเข้าใจแต่แค่อยากหาลูกค้าแต่ไม่นึกว่าหลังจากนั้นไม่นานผู้ชายคนนั้นก็ลบแชทที่ว่าแปลกไหมเหมือนมีคนตั้งใจใส่ร้ายพวกเราพี่ว่าแปลกไหมเหมือนมีคนตั้งใจใส่ร้ายพวกเราและดูเหมือนคำพูดพวกนี้จะจ้องเล่นงานมาที่พี่นะจากนั้นก็ปั่นหัวสามีนางเอกถ้าเพราะเรื่องนี้ทำให้เขากับนางเอกหย่ากันจะมีประโยชน์กับใครมากกว่ากันสามีดุที่เธอใส่ร้ายนางเอกเฟยเอ๋อเลยแกล้งพูดพี่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นฝีมือนางเอกจริงๆรูปพวกนี้จะต้องมีสำรองแน่นางเอกกลับมาบ้านเห็นประตูเปิดอยู่จึงเข้าไปดูและเห็นลูกน้องเฟยเอ๋อลงมาจากข้างบนเธอจึงรีบหลบสามีก็กำลังขับรถกลับบ้านเพื่อหาหลักฐานจากนางเอกนางเอกรีบขึ้นไปข้างบนเธอเห็นซองเอกสารวางอยู่ซึ่งเป็นภาพของสามีกับเฟยเอ๋อทำให้เธอคิดได้ว่าประธานตงเคยให้เธอดูนางเอกได้ยินคนเดินมาก็รีบเดินไปที่โต๊ะสามีเห็นซองก็สงสัยนางเอกถืออะไรอยู่จึงรีบเข้าไปแย่งด้วยความไม่พอใจเฟยเอ๋อได้รับโทรศัพท์จากลูกน้องว่าเขาวางรูปไว้ในห้องเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าครั้งนี้นางเอกคงโดนสามีจับได้ว่าว่าเป็นคนทำเรื่องนี้แน่สามีเห็นรูปของเขากับนางเอกโดนเอาลิปสติกมาป้ายที่หน้าและกรอบรูปถ่ายก็แตกกองอยู่บนโต๊ะก็อึ้งไปซึ่งนางเอกเป็นคนรีบสับเปลี่ยนซองสามีเห็นนางเอกกลัวเลยบอกว่าคงมีใครแกล้งนางเอกแกล้งตีหน้าซื่อนี่มันกะเล่นงานเรานี่สามีจึงบอกที่บริษัทกำลังเกิดเรื่องเขาขอกลับไปดูหน่อยนางเอกตัดสินใจพูดกับสามีเธอได้ยินเรื่องในบริษัทแล้วทำให้สามีแปลกใจเฟยเอ๋อยื่นรอลุ้นว่าเมื่อไหร่แผนของเธอจะสำเร็จสามีแก้ตัวเรื่องของเขากับเฟยเอ๋อผ่านไปนานแล้วไม่รู้ว่าใครหยิบออกมาแกล้งนางเอกถามว่าเขาจะจัดการยังไงสามีตอบว่าไม่รู้ให้พวกเขาจัดการกันไปก่อนแล้วกันนางเอกจึงเสนอวิธีให้ฉันปลอบขวัญความรู้สึกของทุกคนแต่สามีก็ยังลังเลห่วงภาพพจน์บริษัทนางเอกเลยบอกงั้นก็ยิ่งจำเป็นต้องเปลี่ยนภาพพจน์แล้วนางเอกก็เข้ามาในบริษัทในมาดสาวมันเพราะเธอจะมาทำหน้าที่ที่บริษัทแทนเฟยเอ๋อนางเอกบอกกับสามีคนที่สามารถเข้าออกบริษัทและมาติดรูปตามใจชอบแถมยังรู้จักที่อยู่บ้านฉันเป็นอย่างดีจนมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายคุณยังจะเชื่อใจเธออีกหรอนางเอกรู้ว่าหัวหน้าลีเป็นคนของเฟยเอ๋อจึงสั่งให้เขาไปบอกเฟยเอ๋อให้มาหาเธอที่ห้องทำงานเฟยเอ๋อถามนางเอกว่าพูดอะไรกับสามีนางเอกตอบแบบกวนๆไม่ได้พูดอะไรแค่บอกว่าเธอเชื่อใจไม่ได้เฟยเอ๋อถามเธอคิดว่าเขาจะเชื่องั้นหรอนางเอกไม่สนใจเชื่อหรือไม่ตอนนี้ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วไงนางเอกเข้ามาบอกเฟยเอ๋อนี่มันเพิ่งจะเริ่มแต่ฉันก็ต้องขอบใจเธอนะถ้าไม่ใช่เพราะคราวนี้เธอเล่นเองกำกับเองฉันคงไม่มีโอกาสนี้หรอกนะต่อไปต้องขอให้เธอชี้แนะด้วยจากนั้นก็เปิดประตูออกไป นางเอกมาขอโทษประธานที่เธอต้องลาออกแล้วไปทำงานที่บริษัทสามี แต่ไม่ต้องห่วงเธอจะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของประธานให้ได้ ประธานรู้ว่านางเอกเป็นคนดีจึงสงสัยที่ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ นางเอกตอบเรื่องมันยาวไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟัง ประธานถามคงไม่ใช่แค่เรื่องนอกใจแค่นี้แน่ ประธานรีบเตือน บริษัทจัดการกองทุนสามีเฟยเอ๋อก็เป็นแค่หมากรับใช้ ความจริงแล้วสามีนางเอกคนนี้ต่างหากที่คุณต้องคอยระวังให้ดีทำให้นางเอกอึ้งไป